การที่ทุกคนแห่มาลงทุนเพื่อหวังเงินปันผลกันหมด อาจฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีที่ทุกคนมีรายได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งนี้สามารถส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อตลาดทุนเศรษฐกิจ และแม้กระทั่งตัวนักลงทุนเองได้ทั้งในด้านบวกและลบ
ผลกระทบเชิงบวกที่อาจเกิดขึ้นในระยะแรก สร้างความมั่นคงในหุ้นบางประเทศ หุ้นปันผลมักเป็นหุ้นของบริษัทที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง มีผลประกอบการสม่ำเสมอในธุรกิจที่มั่นคง เมื่อความต้องการหุ้นกลุ่มนี้สูงขึ้น ราคาอาจมีเสถียรภาพมากขึ้น และอาจช่วยลดความผันผวนของตลาดโดยรวมได้ กระตุ้นบริษัทให้มีวินัยทางการเงิน หากนักลงทุนให้ความสำคัญกับเงินปันผลมาก บริษัทก็จะมีแรงจูงใจในการรักษาผลกำไร และมีวินัยในการบริหารจัดการเงิน เพื่อให้สามารถจ่ายเงินปันผลได้อย่างสม่ำเสมอ เหมาะกับผู้ลงทุนที่ต้องการ passiveincome สำหรับกลุ่มคนที่ต้องการรายได้ประจำ เช่น ผู้เกษียณอายุ หุ้นปันผลคือทางเลือกที่ดี การที่คนหันมาสนใจมากขึ้น สะท้อนถึงความต้องการของตลาดในกลุ่มนี้
ผลกระทบเชิงลบและความเสี่ยงที่น่ากังวล อย่างไรก็ตาม ถ้าทุกคนแห่กันมาลงทุนในหุ้นปันผลเพียงอย่างเดียว จะเกิดผลกระทบเชิงลบมากกว่าครับ เกิดภาวะ ฟองสบู่ปันผล หรือ dividend bubble นี่คือความเสี่ยงสำคัญที่สุด หากนักลงทุนซื้อหุ้น โดยไม่พิจารณาปัจจัยพื้นฐานอื่น ๆ นอกเหนือจากอัตราเงินปันผลเพียงอย่างเดียว ราคาหุ้นกลุ่มนี้อาจพุ่งสูงเกินความเป็นจริง หรือ overvalued มาก ๆ และเมื่อใดที่บริษัทไม่สามารถรักษาระดับการจ่ายปันผลได้ตามคาด หรือผลประกอบการแย่ลง ราคาหุ้นก็อาจดิ่งลงอย่างรุนแรง สร้างความเสียหายให้นักลงทุนจำนวนมาก บริษัทถูกกดดันให้จ่ายปันผลมากเกินไป หากนักลงทุนคาดหวังเงินปันผลสูงมาก บริษัทอาจถูกบีบให้จ่ายกำไรออกมาจนเหลือน้อยสำหรับการลงทุนเพื่อการเติบโตในอนาคต เช่น การวิจัยและพัฒนา การขยายกิจการ หรือการชำระหนี้ สิ่งนี้จะบั่นทอนศักยภาพในการเติบโตระยะยาวของบริษัท และสุดท้ายอาจจะส่งผลต่อความสามารถในการจ่ายปันผลในอนาคต ติดกับดักปันผลสูง หรือ dividend trap หุ้นที่จ่ายปันผลสูงผิดปกติ อาจเป็นสัญญาณอันตราย
บางครั้งอัตราปันผลที่สูงเกิดจากราคาหุ้นที่ตกลงอย่างมาก เพราะบริษัทกำลังมีปัญหา หรือธุรกิจอยู่ในช่วงอิ่มตัว และไม่มีโอกาสเติบโตแล้ว การจ่ายปันผลสูงอาจเป็นการดึงกำไรสะสมออกมาจ่าย ซึ่งหากนักลงทุนไม่ตรวจสอบพื้นฐานให้ดี ก็อาจติดดอย และขาดทุนทั้งจากราคาหุ้นที่ลดลง และเงินปันผลที่ไม่ยั่งยืน
การกระจุกตัวของการลงทุน เมื่อทุกคนแห่ไปลงทุนในหุ้นกลุ่มเดียวกันทำให้การลงทุนขาดการกระจายความเสี่ยง หากหุ้นกลุ่มปันผลเจอวิกฤต หรือกฎหมาย นโยบายเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบต่อกลุ่มธุรกิจที่จ่ายปันผลสูง นักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะได้รับผลกระทบพร้อม ๆ กันอย่างรุนแรง ตลาดหุ้นขาดความสมดุล ตลาดหุ้นที่แข็งแกร่ง ควรมีทั้งหุ้นปันผล เน้นความมั่นคง และหุ้นเติบโต ที่เน้นการลงทุนซ้ำในธุรกิจเพื่อสร้างการเติบโตของมูลค่า หากทุกคนมุ่งแต่ปันผล หุ้นเติบโตจะไม่ได้รับความสนใจ ซึ่งจะส่งผลให้นวัตกรรม และการขยายตัวทางเศรษฐกิจชะลอลง เนื่องจากบริษัทเหล่านี้จะหาเงินทุนได้ยากขึ้น ผลตอบแทนโดยรวมอาจไม่ดีเท่าที่ควร หุ้นบางตัวอาจไม่จ่ายปันผลเลย หรือจ่ายน้อย แต่มีศักยภาพการเติบโตสูงมาก ทำให้มูลค่าหุ้นเพิ่มขึ้นมหาศาล หากนักลงทุนมุ่งแต่ปันผล ก็อาจพลาดโอกาสในการลงทุนในหุ้นที่ให้ผลตอบแทนรวมที่สูงกว่าในระยะยาว
ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปเนื้อหาเกี่ยวกับสุขภาพ การเงินการลงทุน และสถานการณ์โลก ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ